สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูปลาหมอสีกันอีกอาทิตย์ มาทุกอาทิตย์เลย คนเยอะนะครับ วันนี้สี่เจ้า เดี๋ยวรอพื้นที่ว่างก่อนนะครับ เห็นมีแต่ปลาเล็กนะอาทิตย์นี้ พี่เอกขายของอยู่ ไม่เจอปลาใหญ่นะครับ ปลาเล็กเยอะอยู่ ด้านนู้นมีไหม ด้านนู้น ร้านคุณป้ามีปลา อืม ไม่ค่อยมีนะครับ อาทิตย์นี้ร้านคุณป้า น่าจะมีร้านพี่เอก เข้ามาดูปลาร้านพี่โอก่อนนะครับ ข้างหน้าเข้าไปดูไม่ได้เลย ลูกค้ากำลังเลือกปลาพี่เอกอยู่ สวัสดีครับ พี่โอปิดไฟทำไมอ่ะ ด้านบนเหมือนมีปลาลอกนะครับ อ่า พี่โอลงกำฟ้าด้านบนเต็มเลย หรือว่าของพี่เปิ้ลมาฝาก เราร้านพี่เปิ้ลเป็นไงบ้างเนี่ย อ่า เสร็จแล้วนี่ เปิดแล้ว ปลาลอกทรงสั้นนะครับ เป็น จี บี ลอก แดงเหลือง โห เกียงตู้ หรือว่ายังไม่ได้ลงปลา น่าจะลงแล้วนะครับเนี่ย สงสัยปลาจะขายหมดแล้ว นี่ไง เนี่ย แพ็คอยู่ นะไปไหนเราไม่รู้เนี่ย ที่เหลือเป็น power นะครับ ของพี่เปิ้ล ไม่เห็นกำฟ้าเลย เป็น power ทั้งนั้นเลย โอ้ยหัวเป็นแผลบาด เหมือนโดนกัดเลย ไซส์ประมาณสามนิ้วนะครับรวมหางแล้วนะ หัวเด้งดีอยู่แดงดีด้วย ข้างล่างก็อืมน่าจะเป็นชุดเดียวกันหมดเลยนะครับ ไม่รู้ตัวเท่าไหร่ไม่เห็นพี่เปิ้ลเลย เดี๋ยวเรามาดูปลาหมอสีร้านปอปลานำโชคกันนะครับ พอดีเดินมาสะดุดตา นี่เจอตรงนี้ ช็อตตัวนี้ วายเมื่อกี้มองไม่ละเอียด คือตัวปลาสวยเลยนะครับแต่พอดีว่าเขาเป็นจุดขาวนิดนึงนะเนี่ย อากาศเปลี่ยนนะครับฝนตกก็เดี๋ยวใส่ยาก็หายเป็นไม่เยอะ ตัวนี้สีดีนะครับมุกดีด้วย สวยใช้ได้ ทรงเขากลมๆดีนะ
ไอ้ดูดวงมันเป็นงบไอ้มันจะติ้งเหมือนกันแต่ติ้งคนละอย่างนี่
ตัวนี้ก็เลือกเอ่อลูก เอฟ ตาขาวนะครับ ส่วนใหญ่สังเกตปลาที่นี่จะเน้นเป็นปลาแดงนะครับ แดงแทบจะทุกตัวเลย มีให้เลือกเยอะเลยนะครับเนี่ย โอ้ตัวนี้ตัวนี้เป็นปลามุก หัวโต คงเป็นลูกเอฟอีกแหละตาสีส้มๆ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับปนๆกันเลยนะเนี่ยมีทั้งกัมฟา มีทั้งฟาเวอร์ โอ้ตัวนั้นแดงดีฮะ ทำไมแดงดีจังเลย แดงฉ่ำเลยนะ <laughs> ฉ่ำมาก อืมตัวนี้ก็เริ่มเป็นจุดขาวนะครับอากาศเปลี่ยนนะครับเนาะฝนตกก็เข้าใจอ่ะ
เอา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 สองตัวสามตัวก็พอแล้ว
อ๋อมีไหมไทยหัวโตด้วย
มาเลยนะ มาหาเลยนะ
อืมตัวนี้หน้าตาดูดุจังเลย
เอาแล้วก็ดีได้ลุ้นแล้ว
โอ้โหแผงไหมไทยทั้งแผงเลย หัวโตทุกตัวเลยนะครับไหมไทยชุดนี้ ก็คัดมาเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับร้านขายปลาหมอสีเขาเพราะว่าเขาขึ้นร้านนะครับ ก็ต้องคัดปลาสวยๆขึ้นมา
ไม่ใช่น้อยเลย
รวยเลย
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ ราคาเหมือนกันเลย
แดงดีจริงๆ ด้านหน้ามีปลาโชว์ไหม ไม่มีแฮะ หน้าร้านพี่เอกว่างแล้วนะครับ แล้วเข้ามาดู เมื่อกี้คุยกับพี่เอกบอกว่าช่วงนี้ฝนนะครับ ปลาไม่ค่อยมี ก็ถ้ามีก็จะมีประมาณนี้แหละ ตัวละสามร้อยห้าสิบเป็นปลาแดงนะครับ มุกเส้นเล็กข้ามหัว คือรายละเอียดปลาก็โอเคนะ เอาไปขุนสักหน่อยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็ปลามุก เนี่ยฐานหัวใหญ่ด้วย ราคาก็สามร้อยห้าสิบเท่ากันเนี่ย มุกข้ามหัวเลยนะ แต่ผมดูจากหน้าตาปลาน่าจะเป็นลูกเอฟนะครับ น่าจะมีสายเลือดเคยผ่ากำฟามาแล้ว มาร์กยาวเต็มมุกข้ามหัวเลยเนี่ยสามร้อยห้าสิบ แต่ว่าเขาติด flower horn เยอะแล้วนะครับ คือ F ปลายๆว่างั้นเถอะ แต่ทรงตัวนี้ผมว่าสวยเลย ตัวนี้สวย โดนอาหารเร่งสีน่าจะช่วยได้ว่าพื้นชมพูทั้งตัวนะครับ อาจจะทำให้แดงทั้งตัวได้นะ เขามีพื้นสีชมพูทั้งตัวเลย ส่วนตัวนี้จะเป็น short body แต่การว่ายน้ำจะแปลกนิดนึงนะครับตัวนี้ ว่ายน้ำอาจจะแปลกๆหน่อย ถ้าไซส์นี้สองร้อยห้าสิบ ฐานหัวดี น้ำพุ่งปี๊ดถุงรั่วพี่เอก <laughs> ถุงรั่ว ส่วนใหญ่ตอนนี้ไม่ค่อยเออนี่ short ตัวนี้สวยนะครับ หัวดีด้วย แล้วก็มุกก็ข้ามหัว แต่อาจจะไม่หนาแน่นนะครับ ราคาสองร้อยห้าสิบตอนนี้มีปลาราคาจะประมาณนี้เลยนะครับ ปลามีไม่เยอะ ราคาก็สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะ ที่ผมเจอตอนนี้นะ เนี่ย อย่างเช่นตัวนี้สองร้อยยี่สิบ แล้วก็จะเป็นแต่ flower นะครับ ไม่มีกำฟาเลย ตัวนี้น่าดูดุจังเลย มีผมเดาว่ามีเลือดลอกนะครับ ปลาขึ้นเขม่าแล้ว อาจจะลอกสีผิวนะ สองร้อยยี่สิบบาท ไม่เจอ ราคาไปกว่านี้ แสดงว่าผมว่าชุดนี้แหละ ที่ผมมองไว้สองตัวสวยสุดละ สำหรับวันนี้นะ พี่เอกบอกไม่มีปลาไหนอะเนี่ย ชุดสามร้อยห้าสิบก็ตามราคานะครับ พี่เอกคัดให้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยหน้าอย่างเงี้ยฐานหัวสูงฐานหัวใหญ่ๆนะฐานหัวกว้าง เปอร์เซ็นต์หัวใหญ่สูงมากเนี่ย
ตัวเท่าไหร่พี่
ในกล้องผมไม่มั่นใจว่าจะเห็นรายละเอียดชัดเจนไหมนะครับ แต่ตัวนี้ผมว่าสวย สามร้อยห้าสิบ น่าเล่นได้นะครับ ตัวนี้ก็ฐานหัวได้ที่ผมให้ดูตัวแรก แต่ตัวนี้มันเป็นทรงปลาแดง Flower Horn นะครับ
ผมคิดแล้วหกร้อยยี่สิบ
มีอีกไหมราคาสามร้อยห้าสิบ ไม่เจอแล้วนะ ก็เป็นไซส์นี้แล้ว สองร้อยห้าสิบ
หกร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบจะบอก มันมันมีสองร้อยถุงนึงอ่ะ
หมดแล้วนะครับ ส่วนในกระบะ ในกระบะก็จะเป็นปลาไม่ไม่ค่อยเท่าในถุงในถุงจะสวยกว่า
มันมีชุดหนึ่งลูกค้ายังไม่มามันมันตัวตัวสั้นเดี๋ยวผมตักให้ดู
อ๋อ พี่เอกบอกมีอีกชุดแหมเพิ่งบอก <laughs> พี่เอกกำลังไปเอาปลามาเพิ่มให้นะครับ จะได้มีปลาให้ดูกันด้วยทั้งนั้น
สองร้อยอันหนึ่งก็สี่ร้อยหกสิบ แล้วอีกร้อยหกสิบ
ส่วนด้านหน้าเห็นพี่เอกว่าพวก ห้าสิบบาท แปดสิบบาทนะครับ ก็ตามสภาพเลยนะครับ ไม่ได้มีหัวอะไรเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย แปดสิบบาท ห้าสิบบาท ก็ประมาณอย่างเงี้ย ตามราคาเกรดปลานะครับ เหมือนตัวเมียด้วยซ้ำเนี่ย เนี่ย ตัวเมียกลางคีบมาเนี่ย ใกล้เคียง อ๋อ ข้อใหญ่ ใช่ครับ ตัวเมีย
น้องน้องน้องก็เป็นปลาปกติเนาะ
อย่างตัวนู้น
นั่นเท่าไหร่ล่ะ
เห็นพี่เขาว่า ห้าสิบหรือแปดสิบนี่แหละครับ ตัวนี้ผมเดาว่าเป็นเลือดลูกเอฟนะครับเนี่ย เหมือนเคยผ่ากำฟามาแล้ว แต่เป็นชั้นหางแล้วนะครับ
เออช่างมัน ไม่งั้นก็โยนทิ้งไปเลย
เสียตังค์ไปแล้วเสียตังค์
น่าจะ
เดี๋ยวเราดูปลาพี่เอกก่อนนะ พี่เอกกำลังไปเอาปลาใหม่มา เห็นว่ามีทรงสั้น พี่เอกมาแล้ว ไหนพี่ อ๋อในนี้เหรอ
ลูกค้าสั่งยังไม่มามั้ง
อ๋อ
เดี๋ยวมาละเดี๋ยวคอยละ
โอ้ ทรงสั้นนี่นะ
เออเขาสั่งแต่ปลาสั้นเนี่ยผมเก็บไว้ให้เขาไงเขาไม่เข้ามาก็เลย
โอ้ ตัวนี้มันน่ารักจังเลย
อ่าเป็นปลาลอกนะปลาลอก
เอ้ย ขอลองดูว่ายน้ำหน่อยนะพี่ ตัวกลมดิกเลย ไม่ว่ายเอียงนะครับ ถือว่าใช้ได้ไม่เสียศูนย์
เอาเลยไหม
ตัวอื่นเป็นไงบ้าง
ตัวมุกก็สวย
ตัวมุกเหรอ พี่เอกแนะนำตัวมุก
กระเป๋ามันเบลอเบล่าเลยอาทิตย์หน้า
ไปไหนพี่เราถามได้พี่
แล้วก็เมื่อกี้เห็นช็อตอีกตัวนี่อะมั้ง
จะได้มานั่งข้างหัว
อันนี้หัวกลมดีนะครับ หัวยก เปอร์เซ็นต์ฐานหัวใหญ่อยู่ เมื่อกี้ชุดช็อตสุดท้ายของพี่เอกสามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับ เมื่อกี้ผมถามราคาให้แล้ว พอพี่เอกลงปลาคนก็เข้ามาลุมผมเลยต้องออกมาก่อนนะคนเยอะ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปเดินหาดูของข้างในต่อนะครับสำหรับปลาปอนสีก็น่าจะมีแค่นี้สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ปลามีน้อยนะครับฝนตกเนาะ อาจจะไม่มีปลาโชว์เท่าไหร่นักนะครับ เดินทะลุผ่านร้านพี่เปิ้ลอีกสักรอบพี่เปิ้ลบอกว่าปลาจะเข้าพรุ่งนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจมาดูปลาพี่เปิ้ลวันนี้ปลาเข้าน้อยพี่เปิ้ลบอก ปลาจะเข้าพรุ่งนี้อีกทีเนาะแกบอกว่าสี่สิบตัวนะที่แกล้างๆตู้เตรียมตู้ไว้นี่แหละ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับอาทิตย์หน้าปลาหมอสีสวัสดีครับ